วัสดีครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับผมเซียนหนองคายแม่นบ่ครับนี่
ครับครับครับ
ครับสวัสดีนะครับเด้อนะครับผมนะครับเป็นจังไดเนาะสบายดีบ่ครับ
สบายดี
ครับผมก็งวดที่ผ่านมาตามที่เซียนหนองคายส่งไลน์มาให้นี่ก็เข้ามาตลอดนะครับผมก็เลยงวดนี้ก็เลยได้มีโอกาสได้สอบถามนะครับผมนะครับแล้วงวดนี้นะครับเซียนหนองคายนี่มีตัวเลขประมาณจักชุดครับผม
อันที่จับคู่นี่เนาะประมาณ6คู่ครับ
ที่จับคู่นี่อยู่ประมาณ6 คู่
โอ้ผม
ครับ
ครับผมจับ6คู่6คู่นี่ส่วนมากนี่สิเป็น2โตหรือ3โตครับผม
สองครับสองสามมันบ่ใครเข้า
สามมันบ่เข้าแต่ตามสูตรของเซียนหนองคายเฮ็ดมานี่นะครับเดินดีมาประมาณจักงวดเลยนะครับผม
หกเจ็ดงวดได้อยู่
โอ้6-7 งวด
6-7 งวดแล้ว
ครับผมก็
ครับ
คือจังเซียนส่งไล่มาให้มึงแล้วเนาะก็คือว่าทั้งแอดมินมาท่านใดลงคลิปให้เพราะว่าถ้าต้องมึงว่าสูตรแต่ละสูตรนี่เพิ่นสิเดินดีบ่พอดีงวดนี้ก่อนเข้ามาตลอดแล้วก็เลยได้ขออนุญาตเซียนหนองคายมาเป็นแนวทางให้กับ FC เนาะ
ครับครับ
FC สู่ช่องนะครับผมที่รับชมอยู่นะครับผมก็สลับงวดนี้นะครับผมนะครับสี่สิบมีมันมีเลขวิ่งเลขหยังบ่ครับเซียนหนองคายครับผม
มีครับมีสามตัวครับ
อ๋อ
เลขเด่นนะเลขเด่นนะ
อ๋อมันเอาเลขที่ไม่เป็นเลขวิ่ง
เลขเด่น ครับเลขเด่นไม่เป็นเลขวิ่งมีอยู่3ตัว
ครับ
3ชุด3ตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็
บางเทื่อเนาะไอ้เพิ่นไปจับเอาก็ได้สามตัวบ่เคยพลาดแต่เทื่อ
ครับผม
เป็นเด่นเนี่ยตัวเด่นเขาเอิ้นตัวเด่นเนาะ
ครับเปิดตัวเด่นนะครับผมก็สลับสิปล่อยมาชุดนี้ก็เป็นงวดของวันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่1นี่แหละครับ
วันที่1 มิถุนายนสิฮอดนี่เนาะครับเนาะ
วันอังคารเนาะแม่นบ่
ผมก็ว่าได้เมืองปฏิทินครับเลขกำลังออกครับก็น่าจะเป็นวันอังคารนะครับผมหรือจังได
วันอังคารก็ผมปล่อยก่อนหมู่ผมย่านว่าไปก๊อปของหมู่
โอ้แม่นครับผมเพราะว่าสูตรคำนวณนะครับผมสูตรคำนวณก็คือจังผมบอกให้ฟังเนาะคือว่าการสูตรคำนวณคือว่าถ้าเกิดว่าเลขออกมามันก็มีตัวตั้งอยู่แล้วแม่นบ่ครับเซียนครับ
ครับ ครับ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 
มันมีตัวตั้งไว้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่า
เดี๋ยวที่ว่าไปเนี่ยของผู้นั้นผู้นี้บ่มัก
โอ
ถือก็คือถือไปเลย
้ ครับผมก็แม่นอยู่ครับผมในจุดนี้ผมเห็นนำอยู่ครับเพราะว่าสูตรเนาะบางสูตรก็คือว่าเลขออกปุ๊บคำนวณได้เลยบ่ต้องบ่มีหยังเสียล่อแม่นบ่ครับ
ครับครับรอบ่ได้เห็นก็คือออกได้เลย
ครับแม่นครับเพราะว่าเฮาตั้งเลขมาว่ามันมา14อยู่แล้วจังซี่เฮาก็เฮาฮู้โตสิตั้งอยู่แล้วแม่นบ่ครับ
ว่ามันอยู่ในสมองอยู่แล้ว
ครับแม่นอยู่ครับผมบ่แม่นว่าอีก3มื้อเด้อสิปล่อยเลขสูตรโอ้ผมว่ามันเป็นเลขล็อกเลขหลอกนี่แหละครับผมว่า
ไปล่อเบิ่งผู้นั้นผู้นี้โอ้ยผู้ใดก็เฮ็ดได้ดอก
โอ้ครับผมอ่ะ
ผมนี่ถือคือถือผิดคือผิดเด้อ
ล่าสุดนะล่าสุดเด้อ
ครับผม
ถ้ามือตัดอันนั้นผมสิตัดในวันที่
24นี่หมายถึงตัดอันใดครับ
อย่าว่าเน้นให้
อ๋อสิเน้นในเลขชุดที่สิปล่อยมื้อนี้แม่นบ่ครับ
ครับมันสิเปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยนเดี๋ยวจังโทรมาหาผมใหม่ก็ได้
โอ้ครับผมมาที่ 24เนาะ
หรือสิผมส่งไปทางไลน์ก็ได้แล้วแต่
ครับผมเดี๋ยวสิโทรหาใหม่ครับผมคือวันที่24นี่หมายถึงสีมาเน้นการันตีให้ในโต๊ะที่สิปล่อยมื้อนี้ถูกต้องบ่ครับ
สิขีดเส้นใต้ให้เลยมื้อนั้น
โอ้สิขีดเส้นใต้เลขที่ปล่อยออกมามื้อนี้
ครับครับ
อ๋อบ่ได้ว่าสิวันที่24นี่บ่แม่นว่าสิมาเพิ่มเลขบ่แม่นแม่นบ่ครับผม
บ่
แต่สิมาการันตีว่าเลขตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้น่าสิเข้าที่สุดนั่นสินะครับแม่นบ่
ครับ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 มันสิได้บ่ได้เปลืองงบหลายนะ
โอ้ครับครับโอ้สายบุญ FC เฮาสุผู้สุคนเด้อนะครับนี่ก็คือเซียนหนองคายนะครับผมเพิ่นบ่ทันอยากจะเปิดโตเพิ่นส่งให้แอดมินมาหลายงวดแล้วครับผมงวดนี้แอดมินก็เลยได้ขออนุญาตเพิ่นนะครับผมมา เป็นแนวทางให้กับ FC สำหรับงวดวันที่1มิถุนายนเด้อครับผมอ่ะไปเมืองนำกันนะครับว่าตัวเลขสิเป็นตัวใดนะครับผมสำหรับ FC ท่านใดที่รับชมอยู่ก็เตรียมสมุดและปากกานะครับผมเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดไว้เด้อครับผมอ่ะเดี๋ยวสิ ถามเพิ่นนะครับเด้อว่าเซียนเพิ่นให้ตัวใดครับผมอ่ะมาเมืองกันครับ
ไปพิจารณาไว้ จะคนหนึ่งลองเบิ่ง
ครับผม
เอา เขียนยังเอาเขียนเด่นเด้อ
ครับเขียนเด่นเนาะ
โอเค
เด่น
เดี๋ยวเด้อเด่นอยู่ครับผม เด่น ครับผม
แล้วก็ไอ้เขียนตามตัวกันเด้อมันสิมีสามตัวหนึ่งดอก
เขียนลักษณะแบบใดครับไล่นอนไปเลยตีหัวไล่ตั้ง
เขียนไปตาม เง่าต่อตูดกันไปเพราะมันเขียนลงเด้เขียนต่อ
ได้ยาว
โอ้
ตูด
อ๋อยาว
เขียนต่อตัวไปสิเลยเนาะ
ครับครับ
ครับผม ครับมาเลยครับเขียนเลย
5
5
เด่นห้า
ครับ
7
7
4
4
นี่แหละสามตัวมันผู้ใดมีตกเด่นๆออกมาใส่เลยเดี๋ยวบ่พลาด
คือว่าขีด ตัวเด่นคือว่าขีดกลางนะขีด
อ๋อครับผมตัวเด่นเขาขีดขันกลางเนาะไข่ปลา
ขีดขันกลาง อืม
ครับครับครับเป็นขีดเป็นวรรคเป็นวรรคไว้
ขันกลางอ๋อ วางไว้อ๋อครับผมนี่คือเด่น5
อืม
7 4อ่ะครับต่อไปมีตัวไหนเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้
ทีนี้ จับคู่
จับคู่เขียนคำว่าจับคู่
ครับ
จับคู่ครับผม
มีผมบ่ได้ว่าบนล่างเด้อ
ครับไม่
แล้วเทียบที่เพิ่น
ครับนี่คือจับคู่นี่บ่ได้เน้นว่าบนล่างแค่ว่า
ครับครับครับ
มักก็นำไปบนไปเทิงได้
เอาพิจารณาเอา
ครับพี่จัน
ผมมักจับคู่ก็เอาตัวที่ผมเรียนนั่นน่ะมาแน่นอน
ครับผม ครับผมในชุดนี้
ครับ
ครับ
จับคู่5 7
5 7
ขีด
5 4
5 4
7 4
7 4
7 5
75
7 5
4 7
กลับให้พร้อมตัวนี้
4 7ทำให้พร้อมได้ตัวนี้
ครับครับมันเลขอยู่ในบังคับอยู่นี่นี่เลย
อ๋อคือว่าสูตรมันโตออกมาก็ต้องเขียนให้เนาะ
มันสิบ่ได้หลายๆตัวคือตัดออกได้เลย
นี่ซ้ำนี่บ่ครับผม6 ชุดหา
74แล้วมันบ้างละเอ้ย47แล้วก็45ดิ
ครับ 4 5
ครับมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันแหละ
ครับ5 4โอ้ก็ซ้ำตัวกลับแล้วเนาะนี่
ขีด
54
5 4
74
7 4
75
75
7 5
47
กลับให้พร้อมตัวนี้
4 7ทำให้พร้อมได้ตัวนี้
ครับครับมันเลขอยู่ในบังคับอยู่นี่นี่เลย
อ๋อคือว่าสูตรมันโตออกมาก็ต้องเขียนให้เนาะ
มันสิบ่ได้หลายๆตัวคือตัดออกได้เลย
นี่ซ้ำนี่บ่ครับผม6 ชุดหา
74แล้วมันบ้างละเอ้ย47แล้วก็45ดิ
ครับ 4 5
ครับมันก็เป็นเลขตัวเดียวกันแหละ
ครับ5 4โอ้ก็ซ้ำตัวกลับแล้วเนาะนี่ครับชุดนี้นะครับผม
ครับ ครับ FC มันมีตัวดีๆเอามาใส่เลย3ตัว
โอ้ก็ว่าสรุปแล้วก็คือว่าเป็น กลับให้แล้ว
กลับไปแล้ว
ครับผม บ่แม่นว่าเลขหลายตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเลขหลักไม่อยู่เท่านี้ครับมีอยู่3ชุดนะครับผมมี57 54 74เท่านั้น ครับเลขหลักก็คือว่าบัดนี้
หาหลักร้อยบ่
เซียนเพิ่นจับให้เพิ่นเซียนเพิ่นกลับให้
กลับให้พร้อม
พร้อมก็คือว่าแนมคือเลขหลายซื้อแต่ก็ จังที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือว่ามี57 54 74ครับที่เหลือนี่คือว่าเซียนเพิ่นจับให้นะครับดีนะครับเซียนเพิ่นจับให้คือว่าเพิ่น
สี่
เอาเป็นมีเลขในใจนะเลขในใจเอามาจับใส่เลย3ตัวนี่
มั่นใจ ครับ
โอ้หาหลักร้อยมาใส่บ่ครับ
ครับ
ครับครับครับ
โอ
อ๋อ้ให้หาหลักร้อย
ใน5 7 4นี่หาหลักร้อยมาใส่ได้เลยคือว่าใน3ชุดนี่
ในสามชุดนี้หาหลักร้อยมาใส่เอา
ในสามชุดฉีดขออนุญาตฉีดเด้อครับฉีดเส้นใต้ไว้ก่อนบ่ทันกลมให้เพราะว่าบ่ทันเน้นวันที่24บ่ครับเซียนครับที่สีมาวงกลมให้
ครับครับครับ
ครับวันที่24เด้อครับเด้อเซียนหนองคายเพิ่นสีมาวงกลมแบบนี้นะครับเน้น
ครับครับ
ตัวนี้เน้นตัวนี้เน้นตัวนี้แต่ก็การันตีแม่นบ่ครับ ว่าสิบ่มีตัวเลขเพิ่มเข้ามาอีกครับ
บ่มีครับบ่มี
จะไม่มีตัวเลขเพิ่มเข้ามามีเฉพาะชุดนี้แต่จะมาการันตีของวันที่24คือว่าให้ FC นี่ เน้นไปตัวนั้น
เน้นลงทุน
เน้นลงทุนถือต้องปะครับ
ครับ
โอ้นี่ครับเป็นแนวทางที่ดีนะครับเด้อนะครับเซียนจากหนองคายนะครับผมนะครับเพิ่นมาแบ่งปันสูตรนะครับผมนะครับตามสูตรที่เฮาเคยติดตามมานี่ก็เข้ามาหลายนะครับทางไลน์นะครับเซียนมาส่งมาให้ตลอดแต่ว่าทางช่องท่านใดนำเสนอให้เพราะว่าต้องเมืองก่อนนะครับว่าเซียนส่งให้มานี่สีมีการเดินดีมาจากช่องบัดนี้งวดนี้แอดมินก็เลยได้ขออนุญาตนะครับเซียนหนองคายนะครับผมมานำเสนอให้กับ FC นะครับผมนะครับก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงเด้อนะครับคันชอบก็ลงทุนคันบ่ชอบก็เลื่อนไปก่อนนะครับผมสำหรับตัวเด่นนะมีเลขวิ่งบ่ครับเซียนครับผมสำหรับชุดนี้นะครับมีวิ่งบ่ครับผม
วิ่งวะ
ครับผมมีสูตรวิ่งบ่ครับในสูตรคำนวณของเซียนหนองคายนะครับ
มันก็อยู่ในสามตัวนี่แหละครับ แต่ว่ามีตัวมักอยู่เน้นๆน่ะ บอกพื้นเนาะบอกพื้นมักมันมักเจ็ด
ครับผม ครับ โอ้มักเจ็ดเอาให้ผมเขียนคำว่าเจ็ด
เจ็ด วิ่ง
วิ่งเจ็ดบ่ครับผมหรือจังใดครับผมคือว่าให้วิ่งทั้งสามตัวเลย
ผมบ่กล้าตัดนะผมตัดทุกย่ำไหนมันเพี้ยมันพลาด
โอ้อ่ะอาสีนะครับ FC นะครับผมถ้าผู้ใดอยู่ในสายแลนสายขยันเนาะ
ก็วิ่งก็วิ่งเลย แมน
ครับสายแลนสายขยันสายหลุดสายวิ่งกาดนับไปได้นะครับมีหามีเจ็ดมีสี่แม่นบ่ครับผม
คือหนักเจ็ด
ครับครับ
ครับ
หนักเจ็ด
ครับครับกับบ่เน้นว่าล่างบนแม่นบ่ครับผมหรือจะไดครับผม
ครับ มันเน้นมาได้บางทีเขาทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ครับผมนะครับผมเอาในชุดนี้นะให้ผมเขียนเลยเนาะว่าวิ่งสามชุดเลยเนาะ
ครับครับครับ
วิ่งสามตัวเลยเดี๋ยวก็วิ่งนี่ วิ่ง
พิจารณาเอา
ครับวิ่งตัวนี่แหละครับตัวเด่นนี่แหละเด้อครับ5 7 4นี่ครับสี่คือขลุมกันเนาะมาทีนี้
หนักอยู่เพิ่นหนักเจ็ดว่าซั่นเด้อ
นะ ครับนักอยู่ให้นักเจ็ด
ถ้า
อ่า
ขีดใต้ให้เจ็ดไว้ให้
บ่ เลขกับที่จับคู่นะถ้าเพิ่นบ่มักเลขจับคู่เอาสามตัวนี่ไปจับเลขนอกก็ได้
ครับผมโอ้เลขบ่หลายตัวนะครับท่านผู้ชมนะครับผมเดี๋ยวขอทำความชี้แจงกับ FC นะครับมาในท่านเพิ่นกาสิงงเนาะที่เพิ่นที่เซียนจับคู่ให้นะครับผมมีอยู่แค่3ชุดเท่านั้นนะครับมี5 7 5 4 7 4เท่านั้นส่วนนี้คือว่าเซียนเพิ่นกลับให้นะครับผมนี่สังเกตดีๆเพิ่นกลับให้แล้วนะครับกลับให้แล้วนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเซียนเพิ่นก็บ่ท่านตัดให้เพราะว่าก็ให้วิ่งไปเลยนะครับ5 7 4แล้วก็ให้เด่นไปเลยครับ5 7 4คือกันนะครับผมแสดงว่าวันที่24นี่เซียนหนองคายสีมา วิเคราะห์แล้วก็สีมาวงกลมให้ในเลข3ตัวนี้ว่าเพิ่นสีเน้นให้ตัวใดให้ FC ทุกช่องนะครับผมไปลงทุนเนาะ
แม่น
ครับผมสำหรับวันที่
1 มิถุนายน64
24แล้วก็วันที่ 24ครับ24
24พฤษภา
50ติดต่ออีกทีหนึ่งนะครับผมนะครับ เซียนหนองคายครับผมตอนนี้เป็นจะไดเนาะทางปุ่นสบายดีบ่ครับ
อันนี้ครับ ไม่เห็นงานอยู่ที่นากรุงเทพนี่นะครับ
โอ้ยงานกรุงเทพก็เป็นจะไดเนาะครับทางด้านปัญหาในด้านการงานโควิดมีผลกระทบบ่ครับช่วงนี้
ไปไสก็ยากคือกันล่ะ
โอ
ออกไปบ่ได้
้ ครับผมการรักษาสุขภาพเด้อทางช่องก็เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับผมดูแลเจ้าของในเด้อครับเซียน
ครับครับ
ครับ
ก็ลองเอาไปฝากเอาไปวิเคราะห์เบิ่งให้ FC เพิ่นพิจารณาเบิ่งมักบ่บ่มักก็ผ่านเท่านั้นล่ะ
ครับผมอ่ะ
มันบ่มีไผฮู้ดอกว่าเลขตัวใดสิออก
ครับ เอาท้ายสุดครับเซียนครับผมขอฝากยังไปถึงกับ FC ที่เพิ่นรับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะครับว่าเป็นจะไดแน่ในการแนวทางนะครับปล่อยก่อนไข่นะครับ
ครับ ผมก็อยากปล่อยก่อนหมู่แล้วก็สิว่า เลขไปลอกของเพิ่น คือถือบ่ถือให้พิจารณาเอา แต่ว่าผมก็สถิติผมเนี่ยก็มาดีตลอด
ครับ
ตั้งแต่พุ่นละแต่38 39พุ่นละมาเรื่อยๆเรื่อยๆมาเว้นอยู่สองงวด มาเมื่อกี้ก็ได้สองงวด สินะ
ครับผม
คิดว่าเดินดีเติบอยู่กับให้ FC พิจารณาเอาก็เอาไป ฝากไว้ก่อนให้สังเกตเบิ่งก่อนบ่เล่นก็เอาไปเก็บไว้ในใจก่อน
ครับผมเจ็บเจ็บ
เพราะว่าเป็น ก็ว่าน้องไม่ก็ว่าได้เนาะ
ครับผมก็เอาคันมากกะเจ็บเจ็บชิดชิดไว้เพื่อเอาไว้ไปซื้อฉลากที่แบ่งรัฐบาลเนาะค่ามาตรงกับเลขหลายๆที่มักเนาะ
ครับ ครับครับ ครับ ครับครับผมก็ มีจำนี่ล่ะเพราะว่ามันก็เฮาก็บ่ฮู้จักคนดอก
ครับก็แมนอยู่ครับผมอ่ะสุดท้ายท้ายสุดเด้อครับผมทางช่องก็ขอบคุณเสี่ยนหนองคายนะครับผมที่มาให้เป็นแนวทางเป็นสะพานบุญให้กับ FC เฮาสุผู้สุคนนะครับผมนะครับสุดท้ายท้ายสุดก็ให้เซียนนะครับเสี่ยนหนองคายรักษาสุขภาพในเด้อครับผมนะครับเฮงๆรวยๆไปนำกันเด้อครับเด้อ
ครับ ผมครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
มันไปเข้าความฝันข่อยอีกระวัง
โบะเช่ได้หรอวะงวดนี้
บางยาเนี่ยห่วยใครอยู่
ครับ
ว่ามันมา